บุคคลใดใครก็ตามจะทิ้งการละหมาดวันศุกร์สามศุกร์ติดติดกันโดยไม่มีเหตุอันควรเป็นมูนาฟิกเป็นคนที่บอกว่าตัวเองเป็นมุสลิมแต่หัวใจนั้นไม่ได้เป็นมุสลิมแต่ประการใดเลย ท่านพี่น้อง ผู้ได้รับฮิดายะห์ ได้รับความเมตตาปราณี อยู่ในความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคารพรักทุกท่าน ขอเราจงน้อมรำลึก จงชุกูร ขอบคุณต่อพระเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากเถอะ ที่องค์ได้ทรงโปรดฮิดายะห์ประทานทางนำอันเที่ยงตรงให้กับเรา ถ้าเรามีโอกาสได้มาร่วมละหมาดจุมอะห์ในวันศุกร์นี้กันอย่างพร้อมเพรียงกันอีกครั้งหนึ่ง อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกูร ขอบคุณต่อพระองค์ท่าน ที่พระองค์ท่านทรงดลบันดาลให้หัวใจของเราทุกดวงมีความตักวายำเกรง และสนองตอบคำบัญชาของพระองค์โดยเคร่งครัด โดยให้เราไม่เห็นสิ่งอื่นมันมาจะใหญ่กว่าสำคัญกว่าการละหมาดจุมอะห์วันศุกร์ที่พระองค์ทรงบัญชาให้เราทุกคนจะต้องมาร่วมการละหมาดโดยพร้อมเพรียงกัน เพราะวันศุกร์เป็นวันที่สำคัญที่สุดเป็นซัยยิดุลอายามเป็นนายของวันทั้งหลาย ซึ่งไม่มีประชาชาติใดก่อนหน้าเราเคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันก่อนนี้มาก่อนเลย มีปรากฏในสายของหะดีษมุสลิม หะดีษที่แปดร้อยห้าสิบหก รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ทรงดลบันดาลให้ประชาชาติก่อนหน้าเรานั้น ได้พลาดไปจากวันศุกร์ โดยพวกยิวชาวยะฮูดีนั้น มีวันเสาร์เป็นวันสำคัญของพวกเขาคือวันซะบาโต ส่วนนาซารอพวกคริสเตียนก็มีวันอาทิตย์เป็นวันสำคัญของพวกเขา ในขณะที่ประชาชาติของเรา ประชาชาติของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีวันศุกร์เป็นซัยยิดุลอายามเป็นวันสำคัญแห่งการรวมประชาชาติ เพราะฉะนั้นวันศุกร์จึงเป็นวันที่ประเสริฐที่สุดเลอเลิศที่สุดกว่าประชาชาติไหนๆที่มีมาก่อน ซึ่งพอเขาเองอยากจะมีวันศุกร์เหมือนกับเราแต่เขาก็พลาดโอกาส ไม่มีโอกาสเหมือนกับพวกเรา ดังนั้นในทุกๆวันศุกร์ ศาสนาจึงส่งเสริมให้เราทำอิบาดะห์ให้มากกว่าวันอื่นๆทั้งอ่านอ่านอัลกุรอานการซิกรุลลอฮ์การขอดุอาวิงวอนการขออภัยโทษการศอลาวาตนบีและอามัลอื่นๆอีกมากมายทีเดียว ท่านพี่น้องที่เคารพรัก อัลฮัมดุลิลลาห์เป็นข่าวดีเหลือเกิน สิ่งที่ปรากฏอยู่ในหะดีษของอะห์มัด ท่านนบีได้กล่าวให้ว่า บุคคลที่มามัสยิดเป็นประจำประจำไม่ได้ขาด จงรู้เอาไว้เถอะว่า ทุกครั้งที่เรามานั่งอยู่ในมัสยิด มาลาอิกะห์ จะอยู่เคียงข้างกับเรา ขอดุอาให้กับเราขออัลเลาะห์อภัยโทษให้กับเราอยู่ตลอดเวลา และทุกย่างก้าว ทุกวงล้อหมุนที่เรามายังมัสยิดไม่ว่าจะกี่ก้าวจะกี่พันก้าวจะหมื่นก้าว ท่านนบีบอกว่าทุกย่างก้าวย่างก้าวก้าวหนึ่งอัลลอฮ์จะเพิ่มดารยัตให้สูงส่งหนึ่งดารยัตอีกก้าวหนึ่งอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้ถ้าวันนี้เรามามัสยิดเราเดินมาถึงพันเก้าดารยัตของเราก็จะสูงขึ้นมาอีกพันดารยัต และแต่ดารยัตนั้นห่างไกลกันราวฟ้ากับดินทีเดียว แล้วก็อัลลอฮ์ก็จะมาอภัยโทษให้ตลอดเวลาโดยทีเดียวนี่คือเป็นความเมตตาเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้ แล้วท่านนบียังกล่าวไว้อีกว่า คนที่มามัสยิดเป็นประจำประจำ แล้วพอมีสุขพอมีวันไหนที่เขาไม่ได้มาเขาเจ็บไข้ได้ป่วย มาลาอิกะห์ จะไปเยี่ยมเขาถึงที่บ้าน จะไปอยู่กับเขา แล้วก็ขณะที่เขาไม่มีโอกาสได้มา มาลาอิกะห์ก็จะขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเขาในทุกอย่างที่เขา ปรารถนา นี่คือจากหะดีษซอฮีฮ์ซึ่งปรากฏในหะดีษของอะห์มัดทีเดียว คนที่มามัสยิดเป็นประจำ ท่านนบีบอกมันมันประเสริฐเหลือเกินเพราะว่าใครที่มามัสยิดเป็นประจำแล้วเราไม่ได้มาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยมีอะไรจริงๆมาลาอิกะห์จะไปเยี่ยมเยียนเราถึงที่บ้าน และไปอยู่กับเราและจะถูกบันทึกว่าเรามามัสยิดด้วยทั้งๆที่เราไม่ได้มา แล้วมาลาอิกะห์จะวิงวอนต่ออัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ขอให้เขาหายป่วยเถอะและอะไรที่เขาปรารถนาได้โปรดเถอะ ขอให้อัลลอฮ์รับดุอาวิงวอนของเขาได้เข้าที่เถอะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเหลือเกินที่เราควรจะรำลึกเอาไว้ตรงนี้ แต่แน่นอนเหลือเกินครับเมื่อการมามัสยิดมีภาคผลมากมายสุดที่จะพรรณนาอย่างนี้ แต่เวลามามัสยิดแล้วศาสนาก็กำหนดให้มีกฎเกณฑ์กติกาอะไรอีกมากมายเหลือเกินทั้งเป็นเรื่องที่ ส่งเสริมให้กระทำแล้วก็เป็นเรื่องข้อห้ามที่เราจะต้องไม่กระทำด้วย สิ่งที่อัลลอฮ์ส่งเสริมท่านนบีเราส่งเสริมให้เรากระทำ นั่นคือมีปรากฏอยู่ในหะดีษมุสลิมหะดีษที่แปดร้อยห้าสิบเจ็ด รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์เคยตรัสว่า บุคคลใดใครก็ตาม ที่ได้อาบน้ำละหมาดมาอย่างครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็เข้ามาอยู่ภายในมัสยิดเพื่อทำการละหมาดวันศุกร์ โดยเขามีความตั้งอกตั้งใจเหลือเกินที่อยากจะฟังเนื้อหาสาระของคุตบะห์ด้วยการนิ่งเงียบสงบและก็มีสมาธิ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงอภัยโทษให้กับเขาในระหว่างวันศุกร์ที่ผ่านมา และในวันศุกร์ถัดไป และจะอภัยให้อีกสามวันต่อจากนั้นด้วย มาชาอัลลอฮ์ มันเป็นอะไรที่มากมายเหลือเกิน ใครก็ตาม ที่อ่านมะละหมาดมาอย่างดีทำอย่างครบถ้วนทำที่มันสมบูรณ์ที่สุดและนำมามาละหมาดเข้ามาในมัสยิด เวลาที่เราเข้ามาก่อนเพราะฉะนั้น บรรดาอุลามะถึงบอกว่าให้ให้เราพยายามนะมามัสยิดแต่เนิ่นๆเพราะคนที่มามัสยิด ก่อนมาแต่เช้าแล้วเข้ามาในมัสยิด อัลลอฮ์จะอัลลอฮ์จะบันทึกเอาไว้ว่าเขาเหล่านั้นน่ะได้กำลังมาละหมาดอยู่ แม้ว่ายังไม่ถึงเวลาละหมาดก็ตามเราเข้ามาในมัสยิดบันทึกให้แล้วเราทำอิบาดะห์อยู่แล้ว แล้วใครที่มาเช้าก็เท่ากับว่าเขาเหมือนกับเอาได้ผลบุญเขาได้ซอดาเกาะห์อูฐทั้งตัวตัวหนึ่ง แล้วก็มาหลังจากนั้นอีกก็เท่ากับเข้าซอดาเกาะห์ บัวตัวหนึ่ง หลังจากนั้นอีกก็เท่ากับว่าเขาได้ซอดาเกาะห์ แพะตัวหนึ่ง แล้วก็มาสุดท้ายเลยอาจจะเหมือนกับว่าเขาได้มาซอดาเกาะห์ไก่ตัวหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ไข่ฟองเดียวท่านเอง นี่คือภาคผลของการคนที่มาก่อนมาหลังก็มีมากมายเหลือเกินและเมื่อมาแล้วพยายามมาอยู่ซอฟหน้า ให้มากที่สุด เพราะแต่ละเพราะแต่ละยัดแต่ละซอฟที่เราเห็นเนี่ยมันห่างกันแค่คืบแค่ศอกที่เราห่างกันให้พ้นแค่สุญูดเท่านั้นเองแต่แต่ละยัดแต่ละซอฟนั้นน่ะไม่เท่ากันนะ ความประเสริฐของแต่ละซอฟเนี่ยที่อัลลอฮ์จะประทานที่ที่พำนักให้กับเราในวันอาคิเราะห์เนี่ยเท่ากับความยิ่งใหญ่ของที่เราจะไปพักเนี่ยเท่ากับว่าเราชั้นฟ้ากับแผ่นดินเลยทีเดียวเท่ากับชั้นฟ้าทีเดียวนะที่เราจะได้ปราสาทพระราชวังในวันนั้นเนี่ย และอัลลอฮ์จะบันทึกให้ยิ่งไปกว่านั้นยังมีหะดีษบอกว่าอินนัลลอฮะมะลาอิกะฮุยุศ็อลลูนะอะลาศอฟิลอวัล แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมวลมลาอิกะฮ์ของพระองค์จะให้การยกย่องสรรเสริญกับคนที่เข้ามาละหมาดในวันศุกร์และอยู่ซอฟแรก อัลลอฮ์จะยกย่องและมวลมลาอิกะฮ์ก็ต่างก็จะยกย่องศอลาวาตให้กับเขาสำหรับคนที่มาแย่งซอฟแรกได้ได้ก่อนนั่นเอง และเมื่อเรามามัสยิด ศาสนาก็ส่งเสริมให้เราพยายามแต่งชุดให้ดีที่สุด แม้กระทั่งคนที่ยากจนที่สุดในสมัยเท่ารอซูลนั้นมีเสื้อผ้าทั้งทั้งปีเนี่ยมีเสื้อผ้าเพียงชุดเดียวท่านเองที่เขาต้องใส่อยู่ตลอดเวลา แต่ท่านนบีก็บอกว่าพยายามนะพยายามหาอีกสักชุดหนึ่งเถอะ เตรียมไว้อีกชุดหนึ่งสำหรับที่จะมาทำการละหมาดวันศุกร์ ให้รู้ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ ให้รู้ว่าเราให้เกียรติกับวันศุกร์ซัยยิดุลอายามให้รู้ว่าเราจะมามัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขนาดคนที่จนที่สุดนบีก็บอกว่าพยายามพยายามไปขนขวาไปหาไม่ได้หาอีกชุดหนึ่งขอมีสักชุดหนึ่งสำหรับว่าใส่ในวันศุกร์เพื่อจะมาละหมาดเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือเป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งที่เราควรจะดูตรงนี้เอาไว้ ชุดไม่จำเป็นหรอกครับจะต้องเราต้องมานั่งใส่สูทหรือว่าทำอะไรทำให้เต็มที่แต่ขออย่างเดียวชุดที่เราจะใส่มาละหมาดเป็นชุดที่เราคิดว่ามันภูมิฐาน ชุดที่มันเหมาะสมชุดที่มันปิดเอาเราะห์ได้สมบูรณ์และชุดที่เราคิดว่าเป็นที่เรารักที่สุดเป็นการให้เกียรติกับการที่เรามาละหมาดในวันศุกร์ที่อัลลอฮ์ได้บัญญัติเอาไว้นั่นเอง สิ่งที่สำคัญที่น่ากลัว เราต้องให้ความสำคัญด้วยอย่าใส่แค่ว่า วันนี้เอาใส่กางเกงยีนมายีนกินยีนขาดขาดแล้วก็ใส่เสื้อเสื้อลายเสื้อดอกมีรูปการ์ตูนมีเรื่องคนรูปสัตว์อย่าทำนะอย่าทำอย่างนั้นเป็นอันขาดเพราะสิ่งที่มีรูปคนรูปสัตว์นั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม ไม่ว่า รูปอะไรก็ตามที่มันเป็นรูปคนรูปสัตว์อัลลอฮ์ห้ามถ้าเราใส่มาละหมาดเหมือนกับว่าตรงนั้นน่ะมันจะไปกีดกันเราระหว่างเรากับพระเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหลีกเลี่ยงได้พยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด ไม่ต้องดูอื่นไกลครับ บางทีการที่เรามามัสยิดเรามาจากชุดทำงานก็ยังดีมันก็เป็นชุดที่ภูมิฐานที่เราทำอยู่ แต่เราจะมาแค่ว่าขอแค่ว่านุ่งสโรงมาตัวเดียวใส่เสื้อกล้ามมามันคงไม่เหมาะสม แต่ไม่ต้องดูอื่นไกลแค่ดุนยาเนี่ยแค่เราจะไปงานสำคัญงานหนึ่งไปงานเพื่อนของเรางานของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาจัดงานเลี้ยงกันใหญ่โต ถามว่า แค่เราใส่แค่กางเกงยีนขาดขาดไปใส่เสื้อกล้ามไปใส่อะไรไปอย่างนั้นเรายังไม่มีใครเรายังไม่กล้าใส่ไปเลยเพราะการที่เราทำอย่างนั้นเราแต่งตัวอย่างนั้นไป คนมุสลิมคนด้วยกันมนุษย์ด้วยกันเขาจะมองว่าคุณไม่ได้ให้เกียรติกับเจ้าภาพไม่ได้เกียรติให้ให้เกียรติกับงานของเราเลย นั่นขนาดมนุษย์ด้วยกันนะ แต่วันนี้ล่ะการที่เรามามัสยิดเรามาละหมาด เรามาเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลจักรวาลแห่งนี้อยู่ภายใต้อำนาจเดชานุภาพขององค์ทั้งสิ้น เราคิดว่าชุดที่เราจะใส่นะขอเพียงแค่ขม่าตัวเดียวสโรงตัวเดียวแค่นั้นเป็นพอ มันจะสมควรอย่างนั้นแล้วหรือ นี่คือขอให้เราพยายามให้ความสำคัญกับตรงนี้กันด้วย สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งเมื่อเข้ามาในมัสยิดแล้ว ที่ท่านนบีย้ำนักย้ำหนาเหลือเกิน เวลาเข้ามามัสยิด อย่าลืมว่า ละหมาดวันศุกร์มีแค่สองรอกอัต ละหมาดวันศุกร์เนี่ยก็คือมันมาแทนการละหมาดซุฮรี ซุฮรีมีสี่รอกอัต แต่ละหมาดวันศุกร์ เราละหมาดกันแค่สองรอกอัตเพราะอะไรท่านนบีกล่าวไว้ประจำประจำและให้ซอฮาบะห์เตือนกันประจำว่าอัลคุตบะตานิฟีฮามะกานะรอกอะตัยนิมินัลฟัร ฟะอิซาศออิดัลคอตีบอะลัลมุนบัร ฟะลา ยะตะกัลลัมันนะอะฮะดุกุมวะมันยะตะกัลลัมฟะกัดละฆอฟะมันละฆอฟะลาจุมอะตะละ แท้จริงสองคุตบะห์นั้น แทนการละหมาดสองรอกะอัต ดังนั้นเมื่อคอเตบได้ขึ้นสู่มิมบัตเรียบร้อยแล้ว ใครเราต้องรักษาความสงบพยายามตั้งใจฟังเนื้อหาสาระอันเป็นคุณประโยชน์ในคุตบะห์นั้น อย่าได้มีใครคนหนึ่งคนใดพูดจากันในระหว่างที่กำลังอ่านคุตบะห์เลย เพราะบุคคลใดใครก็ตาม ที่พูดกันมีคำพูดออกในขณะที่คุตบะห์ได้เริ่มแล้ว เขาคนนั้น ก็เหมือนกับว่าเขาไม่ได้มาละหมาดวันศุกร์แต่ประการใด ไม่มีภาคผลไม่มีผลบุญให้กับเขาในการมาละหมาดวันศุกร์อิลกอฟามันละกอฟะลาจุมอะตะละ ฟามันละกอหรือว่าอิลกอแปลว่าแท้จริงการละหมาดวันศุกร์ถูกยกเลิกไปแล้วด้วยกับคำพูดของเขาเพียงไม่กี่คำระหว่างที่มีการอ่านคุตบะห์ มันสำคัญถึงขนาดที่ว่า คนข้างๆเราที่นั่งอยู่ข้างๆเรา เราเห็นเขา ทำไมไม่ฟังคุตบะห์ ทำไมไม่ตั้งใจฟังคุยกันอยู่ได้ เราไปบอกเขาว่า อันซิด เงียบสิเงียบสิฟังคุตบะห์ ท่านนบีบอกว่า ปะกัดละเกาตะ คนที่พูดว่าให้บอกคนข้างๆบอกหยุดสิเงียบสิ มันมีเสียงออกจากปากเราสั่ง เราก็ไม่ได้ผลบุญในการมาละหมาดวันศุกร์เช่นเดียววันศุกร์นั้นถือว่าอิลกอยกเลิกไปเลยสำหรับเราไม่มีประโยชน์อะไรเลย นี่ขนาดไปห้ามเตือนเขานะ ยังไม่อนุญาตให้ให้เราทำเช่นนั้นเลย เพราะฉะนั้นขอฝากอีกเรื่องครับบางครั้งเราก็ลืมไปเพราะเราเราเป็นสังคมที่เรานานๆเจอกันทีวันศุกร์ก็บางทีไม่ได้มาเจอกันบางครั้งเรามามัสยิดแล้วก็มันคุตบะห์เริ่มไปแล้ว แล้วก็เราเห็นเพื่อนสนิทมิตรสหายของเราเอาเข้ามานั่งอยู่แล้ว เราเข้ามาทีหลัง เราเข้ามาทีหลังเราเจอเขาอดไม่ได้อัสสลามุอะลัยกุม เป็นไงสบายดีหรอวันนี้มาช้ารถติด ห้ามเลยนะ ห้ามเลยนะเพราะขนาดว่าแค่แค่ว่าคนเขาคุยกันเลยไปบอกเขาเงียบสินบีบอกว่าอิลกอละหมาดของเราถูกยกเลิกไป เราเหมือนกับเพราะอะไรเพราะระหว่างคุตบะห์การนั่งฟังคุตบะห์เท่ากับเรากำลังละหมาดอยู่ เพราะฉะนั้นคนละหมาดอยู่ เหมือนมันใช้ฮุกกลมเดียวกับว่า เราเห็นคนเขายืนละหมาดอยู่ อัสสลามุอะลัยกุม ไม่ใช่เวลาที่เราจะให้สลามเขา หรือหรือว่าเราเห็นคนเขามาอ่านกุรอานอยู่ นั่งอ่านกุรอานอยู่อัสสลามุอะลัยกุมไม่ใช่เวลาไม่ใช่มารยาทที่เราจะไปให้ให้สลามเขาตรงนั้นไม่ใช่ หรือว่าเขากำลังรับประทานอาหารอยู่ เราเห็นเพื่อนเรากำลังทานอาหารอยู่เอามานั่นนะอัสสลามุอะลัยกุมนั่นก็ไม่ใช่มารยาทของอิสลามที่ให้เราไปให้สลามคนที่กำลังทานอาหารอยู่ แล้วก็ไม่ใช่มารยาทอีกเช่นกันคนที่กำลังอยู่ในห้องน้ำอยู่ในสุขากำลังถ่ายทุกข์อยู่เรารู้เขายังอยู่ในห้องน้ำอัสสลามุอะลัยกุมอยู่ในห้องน้ำเหรอให้สลามไม่ได้ครับ นี่ก็เช่นเดียวกันขณะที่คุตบะห์กำลังกำลังกล่าวอยู่ กำลังอ่านคุตบะห์อยู่เราเมื่อเข้ามาทีหลังไม่ต้องถามไม่ต้องให้สลามเขาเวลานี้เข้ามาแล้วก็นั่งเงียบเลย ถ้าอยากจะทำได้ก็อย่างเดียวท่านเองคือ ทำการละหมาดสุนัตปะเตือนมัสยิดซะก่อนสองรักอัต ก็มีปัญหาเกิดขึ้นบอกว่าก็ในเมื่อการฟังคุตบะห์เป็นวาญิบ แล้วก็การที่เราจะละหมาดสุนัต นะเพราะฉะนั้นเราทำสุนัตแล้วมาทำลายวาญิบได้ไหม แต่ตามแนวทางของมัซฮับชาฟีอีบอกว่า อนุญาตให้ถึงแม้ว่าอิหม่ามกำลังอ่านคุตบะห์อยู่ก็ตามแต่เรามาที่หลังก็อนุญาตให้เราทำการละหมาดสุนัตก่อนสองรักอัตแต่ขอให้ละหมาดเร็วๆเพราะมีหะดีษซอฮีฮ์บุคอรีเช่นเดียวกันว่าขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังทำการละหมาดกำลังอ่านคุตบะห์อยู่นั้น มีซอฮาบะห์คนหนึ่งเดินเข้ามาที่สุเลกกำลังเดินเข้ามาในมัสยิด แล้วก็เขาก็นั่งเลยท่านนบีอยู่บนคุตบะห์จะมีถามลงไปเลยว่าเอ้ยสุเลก ท่านละหมาดหรือยังท่านละหมาดสุนัตหรือยัง ยังมีกุ้มจงลุกขึ้นและละหมาดสุนัตซะก่อน เพราะจากหะดีษเองอิหม่ามชาฟีอีจึงบอกว่าแม้ว่าอิหม่ามกำลังอ่านคุตบะห์อยู่แต่เมื่อเข้ามาในมัสยิดสมควรอย่างยิ่งที่ต้องรีบทำการละหมาดสุนัตก่อนสองรักอัตตะฮิยะตุลมัสยิดแต่ขอให้เป็นละหมาดอย่างเร็วทำให้เร็วๆอย่าทำละหมาดให้เอื่อยเฉย เมื่อเข้ามาในมัสยิดอีกเช่นกัน กฎเกณฑ์กติกาในการมัสยิดนั้นมีเยอะเหมือนกันเพราะภาคผลที่เราจะได้นั้นเยอะเหลือเกิน ท่านนบีบอกว่าบางครั้งเรามา กว่าจะถึงเวลาละหมาดอาจจะมานานหน่อย แล้วก็เราก็อ่านแล้วก็ยังไม่ถึงเวลาเข้าเวลาละหมาดสักทีนึงนบีบอกให้ระวังไว้ว่า พอระหว่างที่เราอยู่ในมัสยิดอัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์บันทึกว่าเรากำลังทำอิบาดะห์อยู่ตลอดเวลากำลังละหมาดอยู่แม้ก็ยังไม่ทำละหมาดก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่บางครั้งเราเหนื่อยเกินไป ถ้ามันไม่ไหวออกไปข้างนอกก่อน แต่อย่าอยู่ในมัสยิดในลักษณะที่ว่าเอามือสองมือมาประสานกันนบีบอกการที่เอามือสองมือมาประสานกันหรือว่านั่งชันเข่าแล้วเอามือสองมือรวบเข่ามาประสานกัน อย่านั่งท่านี้นะเพราะ นั่งท่านี้เป็นการเป็นท่านั่งของชัยฏอน ที่มันที่มันเป็นการท่านั่งที่นบีห้ามเลยว่านบีเคยเห็นซอฮาบะห์กำลังนั่งอยู่ในมัสยิดแล้วก็ยังไม่ใช่เวลาละหมาดแต่ก็เอามือเอาเอานั่งชันเข่าขึ้นมาแล้วเอามือสองมือมารวบมันมีไปบอกว่าเอามือออกจากกันซะแล้วอย่านั่งท่านี้นั่งท่านี้เป็นการนั่งนั่งของคนที่เบื่อหน่ายและเป็นการนั่งท่านั่งของชัยฏอนนั่นเอง อีกประการหนึ่งท่านนบีแนะนำว่าเมื่อมามัสยิด พยายามพยายามสร้างบรรยากาศที่งดงาม ด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใสก่อนละหมาดมีการทักทายกันได้อะไรกันได้และสร้างบรรยากาศอย่าพยายามสร้างการเอะอะโวยวายส่งเสียงหรือมาคุยกันอะไรที่มันไม่ใช่ถ้าจะคุยกันคุยกันนอกมัสยิด แต่ว่าเมื่อเข้ามาในมัสยิดแล้วอย่าคุยกันเป็นอันขาดในสิ่งในสิ่งที่เกี่ยวกับโลกดุนยาไม่ได้ และท่านนบีห้ามห้ามแม้กระทั่งว่าให้เราสร้างบรรยากาศแห่งแห่งความสงบห้ามแม้กระทั่งว่า เมื่อเราจะมามัสยิด เราจะต้องไม่กินอาหารที่มีกลิ่นเหม็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่ากินหอมอย่ากินกระเทียมแล้วไม่ทำความสะอาดเสียก่อน ท่านนบีเตือนบ่อยครั้งเหลือเกินใครก็ตามที่กินหัวหอมกินกระเทียม ไม่ควรจะเข้าใกล้มัสยิดของฉัน ตราบใดที่เขายังไม่ทำความสะอาดไม่บ้วนปากไม่แปรงฟันทำลายทำให้กลิ่นที่มันไม่เหมาะสมนั่นน่ะมันหมดซะก่อนแล้วก็ถึงจะเข้ามาในมัสยิด และนบีพูดถึงขนาดที่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ปลีกตัวอยู่ที่บ้านไม่ต้องมารวมกับคนอื่นเขาที่มัสยิด นี่จากหะดีษบุคอรีมุสลิมและก็สุนันอบีดาวูดนบีพูดบ่อยเรื่องหอมกระเทียมเพราะว่าอาหารมันมีมันมันมันเป็นมันเป็นมันจะไปรบกวนคนที่อยู่ข้างๆ เกิดเราเบื่อเราหาวขึ้นมาคนที่อยู่ข้างๆเขาไม่อยากได้กลิ่นอย่างนี้นบีพูดจนให้ซอฮาบะห์บางคนคิดว่าก็ออกไปประกาศเลย พี่น้องทั้งหลายรู้ไหมเดี๋ยวนี้หัวหอมกระเทียมอัลลอฮ์ฮารามและท่านนบีฮารามห้ามไม่ให้กินแล้ว จนถึงนบีต้องกลับไปบอกว่าต้องบอกเรียกมาใหม่บอกว่าไม่ใช่ หัวหอมกระเทียมทานได้ กินได้ แต่ว่าฉันขอยืนยันกลิ่นมันเหม็นมันรบกวนคนอื่นเขาเหลือเกินเพราะฉะนั้นเมื่อท่านจะมาละหมาดที่มัสยิดท่านกินได้หัวหอมกระเทียมแต่ก็แปรงฟันก่อนทำความสะอาดกลิ่นปากให้หมดซะก่อนอย่าไปสร้างบรรยากาศที่ไปรบกวนคนอื่นที่กำลังมามัสยิดมันจะเสียหายอย่างมากมายเหลือเกิน แล้วมัสยิดเป็นที่อิบาดะห์เฉพาะให้เราทำแต่เรื่องที่ดี ไม่อนุญาต ไม่อนุญาตให้เรามาประกาศหาของหายในมัสยิด ทั้งนี้มีปรากฏในหะดีษของติรมีซีและตะบรานีได้กล่าวว่ามีวันหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาละหมาดซุบฮ์อยู่พอละหมาดซุบีเสร็จสิ้นพอให้สลามจบแล้วอะไรแล้ว ก็มีชายคนหนึ่งลุกขึ้นมากลางมัสยิดแล้วก็บอกว่า วันฉันผูกอูฐสีแดง อูฐสีแดงเขาหมายหมายหมายเขาว่าอูฐที่มีราคามากในสมัยนั้น นะมันฉันผูกเอาไว้แล้วอยู่ๆมันก็หายไป มีใครพบอูฐของฉันบ้างช่วยบอกฉันหน่อยเถอะมันไปที่ไหนช่วยบอกฉันหน่อยเถอะฉันจะไปหามัน ท่านนบีได้ยินเช่นนั้นท่านนบีก็ตะโกนขึ้นมาเลยว่าขอให้มันหายต่อไปหายไปแล้วอย่าได้กลับมาให้ท่านพบมันอีกเลย จงรู้ไว้เถิดว่ามัสยิดมีไว้สำหรับทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่มีเอาไว้สำหรับให้ประกาศหาของหาย อันนี้หะดีษนี้ปรากฏในติรมีซีตับรอนี รายงานจากท่านอิบนีมัสอูดนั่นเอง อีกอันหนึ่ง สิ่งที่ต้องห้ามที่ท่านนบีห้ามเหลือเกิน อย่ามาตกลงซื้อขายกันในอาคารของมัสยิด ไม่ว่าจะซื้อขายรายย่อยรายเล็กรายใหญ่ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ท่านนบีบอกว่าบุคคลใดใครก็ตาม ที่เห็นว่าคนสองคนกำลังตกลงซื้อขายสินค้ากันอยู่ในอาคารมัสยิด ท่านจงเดินไปบอกเขา บอกเขาให้ดังๆขอให้ท่านจงอย่าได้พบกับคนคดกับกำไรเลยให้มีแต่ความขาดทุนตลอดไป เพราะมัสยิดไม่ได้มีไว้สำหรับให้เรานั้นมานั่งค้าขายตกลงการค้าขายกันมีให้สำหรับเราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าในตกลงกันในมัสยิดแล้วนะขายของในมัสยิดนะมันคงมีบารักัตนะนบีบอกมัสยิดไม่ได้มีไว้สำหรับการนี้เช่นเดียวกัน แล้วระหว่างที่ระหว่างที่มีการอาซานอาซานนี้หมายความว่าเมื่อคอเตบได้ขึ้นบนบนมิมบัตแล้วอ่านเริ่มก่อนจะอ่านคุตบะห์ก็จะมีการอาซานอาซานนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้นฮาราม ที่จะมีการซื้อขายกันจนกว่าการละหมาดจะจบสิ้นลง อัลกุรอานได้บอกเอาไว้ชัดเจนเลยว่าการละหมาดที่มีการเรียกร้องการอาซานเกิดขึ้น ห้ามมุสลิมมุมินทุกคนทำการค้าขายเป็นอันขาดจนกว่าการละหมาดจะจบลง เพราะฉะนั้นริสกีที่เราได้มาช่วงขณะนั้น นั่นก็ถือว่าเป็นริสกีที่ฮารามเป็นริสกีที่จะไม่มีบารักัตสำหรับการชีวิตสำหรับชีวิตของเราเลย อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราทุกคนมีโอกาสได้มามัสยิด และขอยืนยันว่า ทุกย่างก้าวที่เราเดินมามัสยิด นั่นคือดารยัตที่อัลลอฮ์จะเพิ่มให้กับเราฐานะดรอันสูงส่งในโลกหน้าอาคิเราะห์ ก้าวหนึ่ง อัลลอฮ์บอกว่าจะเพิ่มดารยัตให้สูงส่งอีกก้าวหนึ่งอัลลอฮ์จะปลด อภัยโทษให้กับเราถ้าเดินมาร้อยเก้าหรือร้อยล้อรถหมุนมาสักพันเที่ยวดารยัตก็เพิ่มเป็นพันครั้งอภัยโทษก็อภัยโทษอีกอีกพันบาปที่เราเกิดขึ้น อัลฮัมดุลิลละห์เราเป็นหนึ่งในบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงเลือก เพราะสิ่งที่น่ากลัวยังมีพี่น้องของเราอีกหลายคนที่ละทิ้งการละหมาดวันศุกร์โดยไม่มีอุซรโดยไม่มีโดยไม่มีเหตุอันควรที่เขาที่เขาจะละทิ้ง ซึ่งถือว่าเป็นบาปอย่าลืมเวลาละหมาดจุมอะห์ไม่ใช่ฟัรดูกิฟายะห์เป็นฟัรดูอีนเหนือผู้ชายทุกคนที่อักเกนบาเล็กแล้ว แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้อง ที่เราจะขอไม่มาละหมาดก็ได้ ท่านนบีกล่าวเอาไว้ปรากฏในหะดีษอามัด หะดีษติรมีซีหะดีษนิซาอีอิบนิมายะฮุซัยมะอิบนิฮุบบานบอกว่า มันตะรกะซะลาซะจุมะอินตะฮาวุนันตะบะอัลลอฮุอะลากัลบิฮิวะฮุวะมุนาฟิกุน บุคคลใดใครก็ตาม ถ้าทิ้งการละหมาดวันศุกร์สามศุกร์ติดติดกันโดยไม่มีเหตุอันควร อัลลอฮ์จะ ประทับในหัวใจของเขาว่าเป็นมูนาฟิก เป็นคนที่บอกว่าตัวเองเป็นมุสลิมแต่หัวใจนั้นไม่ได้เป็นมุสลิมแต่ประการใดเลย อัลฮัมดุลิลละห์ขอให้เราเป็นหนึ่งในบุคคลที่เป็นมุสลิมเป็นมุมินสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เถิดขอให้ทุกย่างก้าวที่เรามาในวันนี้ได้รับภาพผลกลับไปโดยพร้อมหน้ากัน
I just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때도 love my weakness. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 find the good part, the good part.